308
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณยายสายนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นนี่
<coughs> วันนี้เดี๋ยววันนี้แอดมินเดินทางมาถึงบ้านคุณยายเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณยายกินข้าวเช้าหรือยังครับ
กินแล้ว
ได้อะไรกินครับยาย
โอ้กินข้าวก็แตงโมนี่
อร่อยไหมกินข้าวกับแตงโม
อร่อยแตงโมหวานหวาน
อืมครับ
ซื้อเขาถุงหนึ่ง
อ๋อ เนาะ
3 ลูกร้อย
<laughs> ครับอายุหลายเรากินข้าวก็ไม่อร่อยเนาะยายเนาะ
เออน่ะ
กับข้าวน่ะหากินยากยากเนาะ
นะเออมีอะไรมีแต่หมูกับไข่ กินแต่หมูกับไข่ทุกวัน
อืม อืม นะครับก็เห็นรอบก่อนเนาะเห็นคุณยายว่าคุณยายบ่นอยากกินส้มก็เลยซื้อส้มเขียวหวานมาให้จักสิหวานหรือสิเปรี้ยวยาย
เออหวานเปรี้ยวก็กินไว้เถอะให้จะเป็นสุ่ม
อืมกินแล้วมันถ่ายคล่องไหมยาย
เออให้มันอยากให้มันถ่ายง่าย
อืม
ก็กินไอ้นี่ซื้อมาให้แล้วกิโล2 กิโล
อันนี้ซื้อมาโลหนึ่งเดี๋ยวจะรอบนั้นจะซื้อมาให้อีก
มัน
อืม
ก็เหลืออยู่3 ลูกให้
อืม
กินเหลือ
แต่ว่าเจ้านี่จักจะหวานหรือไม่หวานดอกยายลองดูเนาะเผื่อมันหวาน
ก็หวานไม่หวานก็กินไป
อืม สังเกตเนาะพออายุเริ่มเยอะแล้วกับข้าวที่ชาวไปกินกับข้าวส่วนใหญ่คนแก่จะชอบเอาผลไม้มากินนะนะผลไม้กินกับข้าวเนาะ
อืมค่ะ
เออ
อืม
กินอยู
บกกล้วยหนึ่ง
อืม่เอากล้วยมากินโอ้ย
กล้วยกินไม่เป็น
อ๋อ
กินแต่แตงโม
กินแต่แตงโม
อ่า
อืม
แตงโม ก็อะไร มะม่วง
อืมแตงโมกับมะม่วง
มะม่วงสุก
กินได้อยู่
อืมบางคนก็เอาไอ้นี่กินเนี่ยไอ้
เพราะเรื่องกินกล้วยเอ๊ะ
อุบลกินกล้วยค่ะ <chuckles> ผู้ลางคน
เออ
<chuckles>
นะ
กล้วยกับข้าว
น้อยหน่า น้อยหน่าก็มี
ก
มะเขียบอะน้อยหน่า
เออบักเขียบ
ล้วยไม่เอา
เออ
กล้วยไม่เอาเลย
ครับอร่อยไกลอร่อยไปคนละแบบนะยายเนาะ
เออชอบคนละอย่าง
อืมอืม
แต่แตงโมนี่ชอบมากมากเลย
อืม
ซื้อเรื่อยกินเรื่อยอยู่แบบก็แตงโม
ครับ ครับครับ
คนเบิ่งกินก็มะขาม
อืม โอ้
<laughs> ยายเจ๊กินก็มะขาม
<laughs> เออ
บักขามหวานเนาะจ้ะ
ครับ
ขามเปรี้ยวเองนี่แหละ
อืม <chuckles>
อื ม
จิ้มน้ำพริกนี่แหละนิดน่ะ
อืม ครับ
เอาเมื่อวานก่อนนี่ก็ย้อนเขาซื้อองุ่นมาให้ เออ โลหนึ่ง
อืมครับ
โลกว่าเขารู้ว่าหลายกิน
ครับครับ
หวานอร่อยก็กินดวงมาเอามาให้เรื่อยอยู่
อืม ครับ
องุ่นเบิ่งตรงเบิ่งมะขาม
อืม
ดองมะขามอะไรเขียมเขาน่ะ
อ๋อครับเออ
ดวงมันส่งเรื่อยอยู่
ครับยายก็เป็นคนแก่ในหมู่บ้านที่เขาเคารพนับถือเนาะยายเนาะ
ก็เป็นญาติยายมาดา
อืม อืม
หลวงเขาเป็นนายกเนาะเขาทุกอย่างเขาก็เอาเงินมาให้
ครับ ครับ ครับ
เออเขาดีอยู่เราก็ดูแลดี
ครับ อืมครับก็
ไอ้หมองมีไอ้หมองนี่
ครับ
ไม่จำ มันทำงานนางรองมันถามว่าอยู่ตรงไหนมันจะแวะมาเล่นได้
อืม อ๋อ
ซื้อทำงานนางรองแล้วเย็นขับมา6 โมงนี่มันก็ มาแล้วมันก็ซื้อ ขนมซื้อกับข้าว
อืมครับ
มาให้ว่าย่าชอบกินไอ้แกงเผือก
ครับ
มันซื้อมาบ่อยเผือกเลยบอกมึง อย่าซื้อไม่นั่งละซื้อยาอิ่มแล้วว่า
<chuckles>
บ่อยได้เผือกมึงนี่
<chuckles> เออแกงเผือก
ข่าว
เนาะเนาะก็
ก็ซื้อขนมซื้อข้าวเหนียวหวานซื้อ
ครับ อืม ครับ
เมื่อวานนี่ก็วุ่น
อืมครับ
มันส่งดี
อืม ก็
เนี่ย
ครับ
หมอง
ก็คุยกันสารสุขทุกดิบเนาะพ่อเนาะยายเนาะ
ก็ เมื่อวันแรกถูก100งวดก่อนถูก200
ถูกอันไหน
ค่ะ
ถูกเลขไอ้มองถูกทุกงวดไม่ผิดเลย
เออทำไมเขาแม่นแต่ยาย
ไม่รู้ว่าแม่นดีเจนน่ะ
อืม
นายมันไม่เคยผิด
ถูกทุกงวดของเขาเลยนี่ยาย
ถูกทุกงวดมัน้
โอ
วันแรกก็ถูกงวดก่อนก็ถูกงวดก่อนก็ถูก
โอ้ถูกทุกงวดเลยเด่นเนาะยายเนาะ
ถูกทุกงวดเลย
อืมเป็นก็เขา
มันก็มันหลายตัวได้เองก็ตามมันไง
ใจบุญนะบ่เนาะ อืม
เห็นเราเคยว่าเราไปวัดทุกวันพระนะคะ
เออเปียแกไปวัดทุกวันพระ
ไปวัดทุกวันพระแล้วก็ไปจุดธูป
เลขแม่นบ่ค่ะ
ก็เลขขึ้นก็ อันแม่มึงก็ไปนะครับเขาบอกก็ ไม่เคยเชื่อค่ะ
บางทีก็ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ
บางทีบอกถูกอยู่แต่ว่าไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อไม่เชื่อ
ค่ะ
อืม
น่ะตามแกดอก
ตามไม่ไหวหรอกเนาะ
ว่า
เขาลงทุนหลาย
มันว่า เขาลงทุนหลาย
เออ ที่นี่เรื่องของเราแหละที่นี่เรื่องของเองเนาะยายเนาะอาจารย์บอกมาเลยนี่ยาย
อาจารย์บอกว่า85 308
85กับ308โอ
เท่านั้นแหละ
้ โอ
สองตัว้
บอก
85กับ308
ครับ ก็คือว่าหลังจากที่บอกยายปุ๊บยายโทรหาแอดมินเลยกลัวลืมเนาะยายเนาะ
หัวลืมจดไว้
อืม
คราวนี้ก็ ป้ามันเกี่ยวออกเลยก็นี่ก็เลยเอาไปนอนทับ
เอา85กับ308นี่นะ
ไอ้85เอา308
อืม
ตัวเดียวไม่
อ๋อ
85ไม่ได้จดลงไป
ครับ
ก็เลย นอนกลางคืนก็เลยฝันว่าจะพร้อมน่ะจะไปยกกระท่อมอยู่ก็นะ
โอ้
ยกบ้านอยู่ยกกระท่อมอยู่ก็นาแล้วก็ให้ยายเอาเขาไปส่ง
โอ้
แกไปอยู่นา
เออ
ก็เลยฝันเท่านี้
อืม
ไอ้เขาแกก็เขียวกิน
เข่าเขียวเลยนี่ยาย
ว่าแก เขาแกเขียวงาม
โอ
ก็แกว่าแกจะเกี่ยวอะไรเขามันยังเขียวอยู่ว่าก็ไปเถียง้แกอย่างนี้
้ โอ แกจะเกี่ยวเข่านี่
แกจะเกี่ยวเขา
โอ้
บ่แม่นเลขอยู่แล้วบ่เนาะ
โอ
แล้วว่า
้
<chuckles> ค่ะ
นึกว่าป้าเลขตัวนี้จะอยู่แล้วว่าฝันทำไมฝันเห็นตะโพรงอย่างนี้
อืม
ก็เลยว่าอย่างนี้ก็เลยฝันท่านี่
30 เออ
308
308นอนทับเลยนี่ยาย
นอนทับที่นี่ อันแกบอกโกนนั่น85 85แล้วก็308ที่นี่ องค์หนึ่งนั่นถามว่า ไอ้85นี่มันล่างหรือมันบน
เออ
มันก็ล่างแล้ววะท้องตัว
เออ
มันว่างี้
เออ
เออท่านบอกจ้าจานเลยแต่งวดนี่ เป็น กี่กลุ่มที่กี่เพชรไอ้ก็ไม่รู้แล้วก็ท่านว่ายังไงก็บอกไปตามอย่างนั้น
อืม เออครับ
เออ
85ก็ล่างแล้ววะอย่างงี้นี่
ก็สองตัวมันก็ล่างแล้ววะ
อืม
ว่างี้
ครับ8308นี่ก็บนแล้ววะเนาะยายเนาะ
เออมีระบุญแล้ววะ
อืม
แกสามตัวน่ะ
อืม
แกว่าสองตัวมันก็ล่างว่า
ครับ อ๋อแต่
เกียสักไอ้นักหนาว่ะ
ครับครับจะซักให้นักหนานี่
เออก็ท่านคงพูดอย่าง
ท่านพูดแล้วก็แล้วนะเนาะ
พูดแล้วก็แล้วแล้วก็ปัดปัดด้วยนะ
อืม ไม่ชอบร่ำลี้ร่ำไรนะ
ไม่ต้องเรื่องมาก
อืม
ใครถามเรื่องมากไม่รู้
อืมถามเรื่องมากไม่รู้ <chuckles>
ไม่รู้หรอก
อืม
ท่านเป็นคนอย่างนั้น
ครับโอ้แต่ว่ายายฝันเห็นตาพร้อมเนี่ย
ก็มา
โอ
ยังว่าก็
้
หลายงวดเนี่ยไม่ได้พันเห็นตะพรมนี่
นะเอ
อืมค่ะ
ยังไม่ถูกมานี่
เออ
ที่นี่มางวดนี่มาฟันเห็นตะพรมไปยกกระท่อมดูนะ
เออแกจะเกี่ยวเข่าเนี่ย
แกจะเกี่ยวข้าวยายก็เอาข้าวไปส่ง
เอาข้าวสุกหรือข้าวดิบยาย
เอา ไอ้ยายเอาไปส่งนะ
ครับ
ก็ข้าวซุกนี่เองก็เอาไปส่งแกกินแกอยู่หน้าก็เอาไปให้แกกิน
โอ้ข้าว โอ้ ข้าวสุกหุงแล้ว
ค่ะ
เอากับข้าวเองเนี่ยก็หาบก็ตาก็เชื่อไปนี่เดียว
โอ้ อืม
เอาข้าวไปส่งแกก็ซาแกก็กินน้ำสาเองไม่ได้เอาน้ำไปด้วย
เอา แกกินน้ำซะนี่
เออแกจะเลยกินน้ำสา
อ๋อเองเอาแต่ข้าวไปน้ำไม่เอาไป
เอาแต่ข้าวน้ำไม่ได้หาบไป
อ๋อ
ก็หาบข้าวไปส่งแกก็นา แกก็ไปนั่งอยู่นา
ครับ
ก็ฝันเท่านี้เองสันต่างแกก็กินข้าวเอาข้าวไปส่งแก
อืม
เออ
แกกินข้าวในยายในฝัน
แกก็กินข้าวเองเอาข้าวไปส่งแกบอกแกกินข้าวแล้วแกกินน้ำสายังวะ
เออไม่มีน้ำเปล่ากินเลยกินน้ำซะ
เออไม่ได้เอาน้ำไป
อื
กินน้ำสา
น้ำก็หนึ่ง
ม มันจะออกเหรอวะตัวนี้เนาะแต่ว่า
ค่ะ
ใช่ยังไงใช่ยังไง
เออแต่ว่ายายเนี่ยที่ไม่เคยพลาดเลยถ้ายายฝันเห็นตาพ่อมมันจะมีศูนย์ยังไงก็ต้องมีศูนย์งวดนี้เนาะยายเนาะ
เราซะด้วยเนาะ
เออซากกับศูนย์เนาะ
เรากินน้ำซะด้วย
เออ
ซะก็สูง
แต่ว่า
ถ้า
คือต้องทำไมสุดก่อนก็ฝันเห็นซะน้องช้าง
ศูนย์
อืม
ออกสูง
แล้วที่ยายฝันเห็นตาพ่อมกับ ยายรองอ่ะขับรถด้วยกันนี่ซ้อนรถกันเออยายล้อมออก00งวดนั่นน่ะ
ยายลองยายลอง เออศูนย์ศูนย์สองพี่น้อง
เออคนตายขับรถซ้อนกันออก 00
เออตอนกันเป็นนักธมิตรว่ะ
เออ
แต่ว่าของเด็กคุณยายมีศูนย์อยู่ก็คือ706ที่ปู่ให้มารอบแรก
เออนั่น706อันหนึ่ง
เออ อยู่ที่ว่าจะศูนย์ล่างหรือศูนย์บนนี่แหละยาย
เออ
เนาะ
เออ
แต่แอดมินชอบ06บนเอ้ยชอบศูนย์บนศูนย์คิดว่าน่าจะมาบน
เออ มันต้องบนแหละไอ้ท่านว่า85ล่างเลย
อืมมัน85ล่าง
เออ ไอ้สามตัวมันก็บนแล้ว
308นี่เนาะยายเนาะ
308คือไป
อืมยายเอาแค่308ไปเสี่ยงนี่ยาย
เออไอ้สองตัวไม่ได้จุดยังวะ
อ๋อสองตัวไม่ได้จด
จดได้สามตัวก็ไปนอนกับคำลงกับฝันเห็นตะพรมไปอยู่กระทมอยู่นะ
อ๋อ ฝันนานหรือยังยาย
เอ๊ะเว้ยในสองคืนก็ฝันแล้วก็
โทรบอก
ให้เขากดไป บอก
อืม
เลยมันว่ามันยังไม่เห็นอ่านเลยวันอย่างวันนี้พอฝึกนี่อีกอย่างมึงโทรมานี่นะ
เออ อ๋อ
เออ
เออ
ฝันนี่2-3 วันนี่นะ
อื ม
อืมค่ะ
วันที่เท่าไหร่
อืม เอิน
12เมื่อไหร่เนี่ย
สิบสาม สามหรือเปล่า
12 13นี่แหละฝันน่ะ
อืม โอ้แต่ว่ายายความจำดีเนาะ ขนาดจนหลายวันแล้วยังจำได้อยู่เลย
อืม
เนาะ
ก็จำถ้าฝันชัดๆนะจำ ถ้าฝันที่ไม่เข้าท่าเวลาไม่รู้จักจำหรอก
อืม
จำไม่ได้อันนี้มันชัดชันนี่ แกยกกระทงอยู่หน้าเองก็หาบข้าวไปส่ง
อืม
เอาข้าวไปให้แกก็กินข้าวแกโอ้กินน้ำสาไปซื้อว่ะ
เออ
ไม่หายดอกน้ำสาใส่แหว
อ๋อน้ำซาสายแงวนี่
แกว่างี้ เออ
แต่ว่าตาพ่อมนะแกจะไปเกี่ยวเข่า
แกจะไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวยังไงก็ข้าวมันยังเขียวอยู่ก็บอกแกงี้
เออแต่ว่ามันเลยหนาเกี่ยวเข่ามาแล้วด้วยเนาะยายเนาะ
เออมันเลยนะเกี่ยวข้าวมาแล้ว แต่ว่าแกมีข้าวเขียวอยู่อะไรทำไมข้าวแกเขียว
อืม
มันก็เลยหามแก
ค่ะ
โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวเน้นเลยเนาะยายเนาะ308เนาะยายเนาะ
เออ308
เออเพราะว่า
กับ 85 308 607ไอ้08กับไอ้07มันก็
เออ
คนละแต้มนะก็ซื้อไปละ
เอาอัน6 706ที่อาจารย์ให้มาแต่แรกแล้วก็ 308เนาะยายเนาะ
เออ เอออันหนึ่ง07อันหนึ่งก็08โอ
เออ้
เจ้ากี่หลายตัวไอ้ท่านี้
เออเอาที่มันมีศูนย์น่ะเนาะยายเนาะ
เออเอาที่มันมีศูนย์
อืมมีศูนย์ เลขอาจารย์เนาะอันนี้เนาะยายเนาะ
เออเรียกอาจารย์
อืม
เจ้าอาจารย์ไหนไม่รู้จักชื่อเราเลยอย่าไปพูดชื่อ
เออไม่ต้องพูดหรอกยาย
แต่ว่าความฝันรอบแรกคุณยายก็ฝันดีนะคะฝันเห็นเด็กน้อย
เออแล้วไอ้
ก็เห็นเด็กหน่อยมันมาด่า
เออ
162น่ะเนาะค่ะกับ65
เออเออ
ยายฝันยังไงฝันเห็นเด็กน้อยมาจากไหน จำได้ไหมฝันเห็นเด็กน้อย
เด็กน้อยอ้วนๆ
เด็กน้อยมันมาหา
โอ้เด็กน้อยยืนปลายเตียงเนี่ยนี่
เออเด็กน้อยมันมาหาแก่ผาอ้วนจุปุ๊ปุ๊ลูกน้อยผู้ชาย
อืม
มันมาหา
อื
มายืนอยู่เองก็ช่วงลูกกาย
ม
วันจะปุ๊บเขาเอ๋แพ้ว่ะ
อืม
ค่ะ
เจ้าใจเขา
ขาวเลยเนี่ยยาย
เออเขา
ยืนปลายเตียงเนี่ย
ยืนปลายเตียง
ประมาณป.1 ป.2 จั่งซี้บ่ค่ะ
อืมเด็กน้อย
หรือว่าเด็กน้อยทารก
มันเด็กน้อยมันยืนได้แล้วนอเห็นหัวมันละมอนมัน
เออ
ค่ะ
ถอดเสื้อถอดผ้า มันก็ใหญ่ขนาดเอง
กุมารหรือเปล่ายาย
เนาะ
ว่านี่
<laughs> กุมารหรือเปล่า
เนี่ยค่ะหัวหล่นหรือเปล่า
เออผีหัวหล่อนนะว่ายาย
วิวหล่นมาหาว่า
แต่ว่าไม่ได้บอกเลข
ไม่บอกดอกมายืนเคียงกัน เออ ป้าจะมีคู่นี่หว่าเด็กน้อยสองคนมายืนเคียงกัน
ฮะ
อืมแต่ว่ามื้อนั้นคุณยายตีให้162
อืม
แล้วก็65
เขาว่า16ออกไปแล้วก็เอา192ก็ได้เนาะยายเนาะ
เออ
เนาะ192สิเนาะพี่
อืม
เขียนไว้นำอยู่บ่
เออ
เนาะ ให้ FC กลับหัวเองเนาะให้
ฮะ
FC เอา
เด็กน้อย ผู้ชายสองคน
เน็กก็1
เด็กน้อยคน
2ก็ 2แก้ผ้าก็9
สิเอา1
2525นี่หรอ
192
25ก็ตรงกับเลขแมวจับให้เราเด้พี่นิว
อืม
25 มันผู้ชายสองคนน่ะ
<chuckles>
อืมเอานี่แหละตีนี่แหละแม่นอันนี้แหละออกแล้วแหละ
เออ
ไม่งั้นไม่ฝันเห็นตาพร้อมดอก
เออ ว่างั้นแหละมันพร้อมเลยแหละอย่างฝันเห็นแต่พร้อม
เออ เออ
ว่าเลขอยู่เลยแหละ
เออ
เพราะว่าเอาไอ้308ไปนอนทับก็ฝันเห็นแต่พร้อมไปอยู่กระท่อมอยู่นะนี่น่ะตรงสะอ้อนแหละตรงนี้เรา
เออ เออสะออนตรงมายกกระท่อมเกี่ยวเข่านี่แหละ
เออไปอยู่กระท่อมเกี่ยวข้าวเองก็เอาข้าวไปส่งแก เองอยู่บ้านแกนอนอยู่นะ
อืมค่ะ
แล้วคุณชาก็เอาข้าวไปส่งแก
ครับ
เออ
เขาไปส่งก็บ่แม่นเขาแล้วเนาะค่ะ <chuckles>
เออเอาเขาไปส่ง
เอาข้าวซุกไปส่งแกน่ะไอ้น้ำไม่ได้หาไปกินน้ำซะนี่น่ะ
อืม ครับ
จำได้ตรงนี้เลย
แล้วตาพร้อมได้เกี่ยวเข่าไหมยาย
แกจะเกี่ยวเองก็ย้ายหามแกเขามันเขียวจะเกี่ยวยังไง
เออ
บอกอย่างนี้
ค่ะ
อืม
แกก็เลยยังไม่เกี่ยวดอกเขาน่ะ
เออ
แกก็อยู่นอนอยู่นาแหละเองก็เอาเขาไปส่งแก
ครับ
เขายังเขียวอยู่แต่ว่าเราสิเกี่ยวแล้วเนาะ
เออเขายังเขียวอยู่แกจะเกี่ยว
เออ
ก็แต่ว่าไม่มีงัวมีควายอะไรหรอกนะตะโกนฝันน้องช่างแกมีควายดาแกจะเกี่ยวเขาให้สร้างให้ควาย
โอ้แกจูงควายดา เออ
อันนี้ไม่มีควายแกไปอยู่แต่แกน้องนึก
อืม
คนเดียว อยู่แกก็กระโถกระซะ
อืม ครับ แต่ว่าที่รู้ลัทธิยายเนี่ยถ้าว่าฝันเห็นตาพร้อมยังไงก็มีศูนย์
เออ
ถ้าไม่ศูนย์บนก็ศูนย์ล่างน่ะเนาะยายเนาะ
เออ
แต่คิดว่านะศูนย์น่าจะมาบนเพราะว่ายายเอาเลข308มาเสี่ยงเนาะ
ค่ะ
ฝันเห็นแต่พร้อมแล้วเคยเป็นเลขอยู่นะเลขอยู่
เออ เออเพราะว่าลัทธิยายสายนี่คนที่ตามแนวทางของคุณยายเนี่ยจะรู้เลยยังไงก็มีศูนย์เนาะยายเนาะ
มีศูนย์เนี่ยฝันเห็นแต่พร้อม
เออ
แล้วแก ว่าไงนะ เนี่ยมันลง โอ้ อยู่แหละโอ้ตัวเก่า ตัวเก่าแหละว่างี้อ่ะ
ตัวเก่าแหละ
เออเก่าแหละว่ะเลขเก่าแหละว่ะ
เก่าแหละ เออ
มันติดตัวนี้แล้ววะ
ตัวเก่า
ตัวเก่าเก่าแหละอย่างงี้นี่แต่พ่อมีคนว่ายาย
เก่า เออ เออตัวเก่าแหละว่ะ
เออตัวเก่านั่นแหละ
ตัวเก่า
คือสิ 162นี่บ่เนาะตัวเก่า
เออ
ตัว
อ้าว
อ่ะ
เก่า
ถ้าไม่ออกไอ้308ก็ออกไอ้ตัวที่ยายให้มาแต่ทีแรก
เอออะไรรู้แต่แกว่าเก่าแหละตัวเก่าแหละ
เพราะว่าแกว่าเก่า
แกว่างี้
16ก็เลขตัวเก่าของงวดก่อนเด้
เออ
เนาะ
ค่ะ
เออ ไอ้16 1929เนี่ยเก่าตัวเก่า
อืม
เออ
จะถูก3ตัวตอนรับปีใหม่นี่ยายงวดนี่
เออถูกเด้อจับคนได้ถูกเด้อ
เนาะค่ะ <chuckles>
อืม
แล้วก็มื้อนั้นคุณยายบอกว่ามัก65พร้อมก็เลยลงไว้ให้เนาะมื้อนั้นนะคะ
เออ
อืม ออกสักทีเถอะ หายงวดเลย
อืม เอาแต่ตัวเน้นๆแข็งๆยายอยากได้ลอตเตอรี่ไหม706กับ308นี่ ลอตเตอรี่เนาะ308
เออเอาลอตเตอรี่ไปจักใบ308
เอ๊ะ เดี๋ยวจะแอดมินจะไปหาลอตเตอรี่จักจะมีไหมหรอก
เล็กนี่มาดู
08บ่ค่อยดังปานใดเดะอันนี้
เออ 08ไม่ค่อยดังแต่ว่า06 นี่ดัง
ค่ะ
เอาอันไหนหลังก็เอาไว้นั่น
น่าจะมีอยู่นะคะ 308
อืม อืม
เออ
มันดังมันก็ไม่มีขายแล้วว่ายายอันไหนดังนี่
เนาะ
06นี่มันไม่มีขายหรอก
เออเขาอันไหนหลังเขาเอาอันนั้นมืดเนาะ
เออเขาเอาอันนั้นหมดเองก็ไม่ได้ยิบจับกับเขาเนี่ย
อืม อืม ต้องยกใบไป
เออแต่ว่าในใจนี่ยายชอบตัวไหนที่สุดเลย
ยายชอบ08เอ๊ะ
308เนี่ย
เออ
อืม
ค่ะ
ยายชอบเอง
เพราะว่าฝันเห็นตาพ่อมเนาะ
บอกว่าเห็นกับพ่อมันที่ออกไม่ออกก็ชอบนะทำไง
เออชอบเฉยๆหน่อยยายเนาะ
เออชอบเฉย
ยายไม่ต้องซื้อเรื่องเดี๋ยวแอดมินจะซื้อเผื่อ
ๆเออซื้อดอกหมดแล้วเสีย
ไม่ต้องซื้อดอกให้ลูกหลานให้ FC เขาถูกไปยาย
อืม
เนาะ
อืม
คือช่วงที่ถูกติดๆกันดู๋ๆหั้นเนาะ
อืม
ช่วงนั้นคุณยายบ่ได้ซื้อนะคะเนาะแต่ว่าบางคนก็มีน้ำใจก็ส่งค่าหมากค่าพลูให้ยายอยู่นะคะท่านผู้ชม
อื ม อืม เออแต่ยายก็อยากได้โชคได้ลาภเหมือนกันเนาะ
ค่ะ <chuckles>
อืม
ก็อยากได้
อืมอยากถูกแค่
<laughs> อยากถูก
5 บาท10บาทก็ดีใจเนาะยายเนาะ
ค่ะ
ก็ให้แต่มันถูก
โอ้ก็ได้ ถ้าถูกก็ได้ที่ละ10 บาทไม่ได้เคยได้มากเลยเขาหรอก
อืม ก็ได้ค่าหมากนะยายเนาะ
ค่ะ
เออถ้าถูกสองขาก็20
เออ
ต่างบนก็ได้20 บาทแค่นั้นแหละไม่เคยซื้อมากไม่เคยซื้อมาก
อืมถูกจักก็ได้กำไรหรือขาดทุนก็ไม่รู้หรอกยายเนาะ
ที่เบิ่งเดี๋ยว200ที่เบิ่งก็ไม่ได้แต่ชุมชนก็มี
อืม อืม
เหรียญก็เดินเนี่ยเข้าไปดอกเพลินๆไป
ครับ ครับ อันสองตัวอะไรยายชอบตัวไหนที่นี่สองตัว
เออ ไม่รู้จักจะว่าอี
อืม
มันหลาย เอ
อัน87นี่เด็กน้อยมาหากับบ้าน
อืม
ก็เลยตีเป็นทะเบียนบ้านเนาะค่ะ
ก็เลยเป็นตีเป็นบ้านเลขที่ตัวเองเนาะ
เลขที่บ้าน
เออเออ87
87 เพราะว่าเด็กน้อยมายืนปลายเตียงเด้
อืม
จะว่าฝันก็ไม่เชิงฝันเนาะยายเนาะ
มันไม่เชิงฝันหรอกมันเห็นจัดจะอันนี้นะจักมันอะไร
เหมือนเห็นจริงๆเลยเนาะยายเนาะ
มันได้ฝันไหน
เออ
เราฝันกับฝันเห็นคือจะตะพรมนี่เรียกว่าฝันอันนี้มันมายืนเคียงกันอย่างคือใกล้ ฝันฉุดโกนว่า มีคนเฒ่ามายืนปลายเตียงน่ะ
อืม
อันนี้มันเด็กน้อย
มันเหมือนเราสะลึมสะลือเนาะ
เออมันก็เองเห็นอย่างนี้น่ะ
อืม
ตื่นตาเห็นเนี่ยก็ตกใจเนี่ย
อืมพอ
ก็ดูจำฝันไม่ยาวเนาะเด็กน้อยไม่ยืนไหนสะปอสะแบะ
อืม ค่ะ
ตกใจปั๊บก็หา
คนตะปูตะปีตกใจก็เลยรู้สึกน่ะ
เออก็หาย
ไม่ได้ชื่อมวยที่ฝันน่ะคือเห็นน่ะ
อืมเด็กน้อยหายวับเลยเนาะยายเนาะ
เล็กน้อยมันก็เลยหายเองก็ผูกเป็นตกใจเฮ้ยใครมายืน
อืม
อืม
อย่างนี้นะเขาก็เห็นเฉยๆน่ะไม่ได้ฝันไหน
ค่ะ
เขาฝันอย่างแต่พอว่าแกไปยกกระท่อมอยู่หน้าอันนี้ฝันอยู่
เด็กน้อยสองคนเนาะ
เด็กน้อยสองคน
อืม
ค่ะ
ผู้ชาย
อืม
ขาว
สองตัวก็
อ้วนขาวโอ้โห
เน้น 87ไปยายเนาะเน้น 87เนาะสองตัวเนาะ
อืม เออ87ไป
เพราะว่าเด็กน้อยมายืนเด้
อืม
จะบอกบ้านเลขที่แล้ววะเนาะ
อย่างว่ามันมายืนกับบ้านเองเนี่ย
ยืนตรงป้ายรูปตาพร้อมพอดีเลยนี่
เออยืนกับปลายเตียงยายน่ะ ยายนอนหันหัวไปหัวนอนมันก็มายืนทางเคียงกันอย่างเคียงเนี่ย เคียงกันเนี่ยคือว่าเขา
อืม
มันก็มายืน เข้าโบ ถอดเสื้อ
ถอดเสื้ออีก
เสื้อบ่ใส่เนาะค่ะเนาะ
อืม
อันนี้แหละมันได้ฝันอะไรพอฝันมันก็ยาวว่ามันเห็นมันยืนนี่นะ
อืมครับ
มันเชิงฝันนะ
อืม
งวดนั้นคุณยายเห็นผู้เฒ่ามายืนสองคนมันออกหยังก็พี่นิว92หรือ 09
เออ 92
92ใช่ไหม
อืม
อืม
อันนั้นคนเฒ่า
ค่ะ
อันนี้เด็กน้อย
เด็กน้อย
อืม
ผู้ชาย
เก้าก็แก้นี่กว่ามันจะเป็นแก้เป็นเก้าเนี่ย92เนี่ยเนาะ
แก้ผ้าด้วย
เออแก้ผ้าก็เก้านี่
เออแก้เก่าๆ
ไม่หนึ่ง 162กับ192นี่เนาะยายเนาะ
ค่ะ
เพอตาพ่อบอกตัวเก่าด้วย
เออ
อืม อืมอ่ะยังไงก็ขอขอบคุณคุณยายสายนะครับผมสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภยายอวยพรให้ FC หน่อยยาย
เออ สาธุสาธุอายุกันโนสุขังพลังเก็บอย่างไข่เด้อ ให้ขอให้ไม่ชีวิตถูกเรื่องวัดนี้เรื่อยๆเด้อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลย เด้อได้ใช้ยา จะทำบุญทำทานให้เด้อเป็นเด้อ สาธุรวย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 ุเด้
สาธ
นะคะ
อ่า
ก็ปกง
อ่า นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของคุณยายสายแล้วก็เลขของอาจารย์พระธุดงค์นะครับผมปู่ธุดงค์เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ปู่ก็ให้มาเพิ่ม308แล้วก็85นะครับแล้วคุณยายนี่เอาเลข308มานอนเสี่ยงนอนทับนะครับฝันว่าได้ไปห่อข้าวไปให้คุณตาพร้อมที่นานะครับแอดมินก็ตามความฝันคุณยายคิดว่างวดนี้อาจจะมีศูนย์นะครับท่านผู้ชมก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆร่ำรวยทุกๆท่านเลยนะครับผม ยังไงก็ขอกราบขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ